เอาครับวันนี้ปิดคลิปด้วยเสือตอ4ชะโด2แล้วก็ที่เหลือก็ปลานิลเล็กพอดี ไม่ได้เอากล้องใต้น้ำไปต้อง ไม่มีภาพใต้น้ำมาให้ดูก็เลยต้องได้เปิดกับปิดอย่างเดียว แล้วก็ช่วงนี้น้ำมันขุ่น เพราะลมมันแรงมันก็เลย ปลาใหญ่ไม่ได้แต่ปลา เสือตอ ที่ค่อนข้างจะดูดีหน่อย ปลาสปีชีส์ นะครับใครติดตามรับชมก็ จะมีให้ รับชมอยู่เรื่อยๆแต่ต้อง เป็นจังหวะ ช่วงปลาเข้าเดี๋ยวก็จะถ่ายไปให้ดูนะครับ
แล้วถ้าใครอยากมาดำน้ำยิงปลาอย่างนี้ต้องติดต่อทางไหนครับผม
ก็ติดต่อทางอเล็กก็ได้ครับ ทางอเล็กทางเพจ
ติดต่อทางผมได้เลยนะครับผมถ้าใครอยากมาดำน้ำยิงปลานะครับผมก็สามารถ
ทางเพจอเล็กก็ได้
ติดต่อเข้ามาทางผมได้นะครับ เป็นเขื่อนเขาแหลมนะครับผมหมายเขื่อนเขาแหลมนะครับมีที่ ตกปลาที่พักให้นะครับเยอะแยะมากมายนะครับมีกิจกรรมให้ได้
หลากหลาย
เล่นกันนะครับผมเยอะแยะนะครับผมถ้าใครอยากมานะครับผม
กิจกรรมหลากหลาย ครับ
ไม่ว่าจะเป็นตกเบ็ดนะครับดำน้ำยิงปลานะครับผมก็ทักกันเข้ามาได้นะครับถ้าใครสนใจนะครับผม คิดราคากันเองนะครับไม่แพงนะครับผมก็สามารถทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับ inbox เข้ามาทางช่อง TikTok ผมหรือว่าทาง Facebook ผมได้เลยนะครับ
ครับผม
ก็จบกันไปด้วยเสือตอนะครับผมไซส์สวยๆนะครับไซส์กิโลนะครับผม ก็ได้กับข้าวกิน ไม่ใช่เช้านะต้องเป็นเที่ยง
เราไม่มีไว้จำหน่าย
ไม่มีไว้จำหน่ายนะครับผมถ้าใครอยากกินต้องมาเองนะครับผมไม่จำหน่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผมไม่จำหน่ายแม้แต่กิโลเดียวนะครับแม้แต่ขีดเดียวนะครับผมถ้าใครอยากกินต้องเข้ามาเองนะครับผม
เรามีไว้บริโภค อยากกินก็มาดำเอา
โอเคครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ